สวัสดีครับ ครับเดือนที่แล้วผมฝึกตอน บักนาว แป้นพิจิตรนะครับ นี่หน่วยมันนะครับ เก็บขายวันเสาร์อาทิตย์นี่แหละ นะครับพอดีเก็บขาย ผมฝึกตอนไปเดือนกว่าๆผมว่ามันติดหรือบ่ติดนะครับ จักสิติดบ่ติดนะครับผมเลยเคยมาแก้เทื่อนึงแล้วแกะออกเบิ่งมันบ่เห็นหากผมก็เลย หมดความหวังว่าสิติดหรือบ่ติด เพราะว่าบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ มาเบิ่งมื้อนี้ทรงสิมีหากเป็นบ่ครับนี่ เนาะจักติดบ่ติดเดี๋ยวผม สิตอน นี้ตอนให้อาจารย์โดนัท อาจารย์ชัยรัตน์นะครับที่อยู่สสจ.อุดร เพิ่นว่าลองตอนนี้แหน่ผมก็เลยมา บ่มีความรู้เนาะก็ใส่ นี่แหละไปเบิ่งใน YouTube เขาเฮ็ดจังใดก็ลองมาเฮ็ดเบิ่งเดือนกว่าๆเกือบสิเข้า2เดือนนะครับผมบ่ หมดความหวังแล้วว่าสิติดบ่ติดนะครับมื้อนี้ผมสิลองแก้เบิ่ง แก้ออกเบิ่งห้อยเอามีดขูดมันบ่เป็นหากเป็นหยังให้เบิ่งเลย นะครับมามื้อนี้เป็นทรง บ่มั่นใจว่าติดบ่ติดเอ้าเป็นทรงคือทรงมีหากซั่นเด้ หมดหวังว่ามันสิติดบ่ติดแล้วนะครับมื้อนี้ผมสิลองตัดออกไปแล้วไปเปิดเบิ่งว่าสิได้ส่ำใดผมตอน2อัน อันนึงอยู่พุ่นนะครับ อยู่ก่อพุ่นบ่ว่าสิติดบ่ติดนะครับเดี๋ยวตัดออกไปก่อนนะครับ เอ้ยยุงก็หลาย มือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่ง ตัดซะเลยนะครับ ติดบ่ติดก็คอยไปเบิ่ง อีกเทื่อนึง โอ้ยบ่ถนัด มันล้มลงตรงนี้ละปึ๊บ มีหวีแววบ่ มีหักหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยไปแกะเบิ่งอีกรอบหนึงนะครับไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง ชึบ ย่างไปเบิ่งต้นนั้นเบิ่ง ต้นนี้ติดบ่เนาะเนาะ นี่ครับ ติดบ่ติดบ่รู้ ตัดออกเบิ่งกันนะ อ้าวเป็นทรงมีหากอยู่บ่นี่ เดี๋ยวค่อยไปแกะออกเบิ่ง เทื่อแรกในชีวิตในการฝึกตอน <laughs> ว่ามันสิบ่ติดนะครับ นี่สองอัน เดี๋ยวสิลองแกะออกเบิ่งบัดนี้มันสิเป็นจั่งใดครับ ครับ ปรากฏว่า โอ้สำเร็จครับสำเร็จสำเร็จ ผมเฮ็ดอีเหล่นเด้นี่เฮ็ดบ่เป็นเลยแหละ ผมไปเบิ่งใน YouTube เขาเฮ็ดจั่งใด วิธีเฮ็ดของผมย้อนหลังเนาะผมเฮ็ด บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ นี่เห็นบ่ดำๆนี่ ผมเอาอันสำลี ไปชุบกะปิ <laughs> เอากะปิละลายน้ำเอาสำลีชุบกะปิแล้วเอาสำลีมาพันรอบแผลหม่องที่ผมขูดออกนี่เนาะ พันรอบแผล นะครับขูดออกแล้วเอาสำลีใส่กะปิพันไว้แล้วก็ ใส่ตุ่มอันนี้เลย ตุ่มของไอ้กุยบักพร้าวนี่ แต่ช่วงนั้นเฮ็ดตอนหน้าแล้งเนาะมันเพิ่นว่าสิบ่ติดแล้วนะครับเห็นบอกผมบ่เปิดเบิ่งโอ้ยบ่คือแล้วล่ะ หมดความหวังแล้ว แต่ว่าฝนตกมาบัดนี้นะครับ น้ำฝนมันเข้าตรงห้อยขาดของอันนี้ นะครับมันซึมเข้า ปรากฏว่าเกิดหากอย่างคักเลยครับเนี่ย นี่ครับ ปลูกหากออกมา ก็ถือว่าสำเร็จบัดนี้ผมสิเอา ถุงดำมากอกใส่ดินนะครับ ดินก็บ่มีแล้วผมสิเอาดินทรายนี่แหละนะครับ ดินทรายที่ ผมผสมปุ๋ยไว้แล้วเนาะนี่ ผมผสมปุ๋ยปลูกเอื้องเนี่ย มีขี้งัวอยู่ นะครับ นี่ ผมจะขอแบ่งจากต้นเอื้องจักหน่อยไปใส่ถุงแล้วก็ ชำต้นอันนี้ไว้เลย ชำต้นบักนาวไว้อีกจักเดือนสองเดือนออกหาก ก็สิเอาไปให้อาจารย์นัทนะครับอยู่สสจ.นะครับคอยเบิ่งมันสิติดบ่ครับเนาะอาจารย์นัทรอสัก เดือนสองเดือนนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาถุงดำ มาก่อนนะครับ เพื่อสิมากอก นะครับกอกดินตรงนี้นะครับ ช้ำไว้เลยนะครับอีกจักเดือน2เดือนนะครับว่ามันสิ ติดหากติดยอดโป่งยอดบ่อนะครับเดี๋ยวไปเอาถุงดำกันเลยครับ ครับ ผมก็ใส่ดินจากหม่องนี้นะครับ ดินตัวนี้ผสมขี้งัวไว้แล้วแต่ฝนตกใส่สำหรับปลูกเอื้องเนาะ เอื้อง2ต้นเพื่อจะให้มันเป็นพุ่มใหญ่แบบนี้นะครับ อยู่ใต้ต้น ทองอุไรนะครับ นี่ แน่น จะเป็นดินทรายผสมขี้งัว นะครับติดบ่ติด ลองลุ้นอีกนะครับผมว่า ผมเอาใส่ ปรุงดินไว้ดีแล้วแต่ว่าสิแน่นนิดนึงเดี๋ยวเอาน้ำหดนะครับ รอเบิ่งอีกจัก15มื้อถึง1เดือนนะครับมันสิออกหากบ่นะครับ ดกมากนะครับเป็นพิจิตร นี่ลองตอนเบิ่งนะครับ ใส่ไม้ดาม ไม้นี่คือไม้ไก่ย่างเขาสวนกวาง <laughs> ผู้ใดกินไก่ย่างแล้วเอาถิ่มนะครับ <laughs> มีประโยชน์ในการมาดาม ต้นบักนาวที่เฮาตอนแล้วนะครับ นี่ครับผมก็เสียไว้นี่แหละ นี่พริกพันธุ์หน่วยใหญ่ ตอนนี้ผมเน้นของกิน พริกนะครับผม ครับเดี๋ยวเอาน้ำหด เราเบิ่งว่ามันจะเป็นยังไงนะครับมีดอกมาแล้ว ถ้าพวกดอกพวกนี้ก็สิล้นนะครับ ใบนี้ก็ล้นนะครับแต่ว่ามันกับ เอาน้ำหดทันทีเลยหมดนี่จังหน่อยนะครับเพราะว่ามันแดด พวกมีแดดแล้วมันค่ำแล้วนะครับเดี๋ยวเอาน้ำมาหด ต่อไปก็ ฝากไว้กับเทวดาฟ้าดิน นะครับฝนมันตกมืออยู่แล้ว นะครับคอยเบิ่งนะครับมันติดบ่ติด เนี่ย อันนี้เอื้อง นี่ข้างหน้าตรงนั้นนะครับผมว่าสิเอาเอื้องไปปลูกให้มันเต็มภูมิใหญ่ เบิ่งตัวอย่างปั๊มปตท.เนาะ เขาสิมีเอื้อง อยู่แถวกาแฟอเมซอนมีเอื้องมีต้นอันนี้นะครับต้นทองอุไร เอื้องอยู่ใต้ต้นทองอุไรนะครับผมก็สิเอามาปรับปรุงบ้านตอนนี้รกอยู่ เดี๋ยวฝนซาจังหน่อยก็สิตัดหญ้าทั้งหมดนะครับ บริเวณนี้ นะครับตอนนี้ ฟังข้างหน้าของต้น ฟอกเทลกับหมากเหลืองเนี่ย หม้องนี้ผมสิเฮ็ดเป็น สิเอาปุ๋ยเอาขี้งัวมาผสมลง แล้วผมสิตัดปาล์มข้างหน้านะครับปาล์มข้างหน้าที่มันหก มันชนสายไฟนะครับการไฟฟ้าเขามาตัดหลายเทื่อแล้วนะครับเขา ผมเห็นแล้วเขาบ่ได้ว่าหยังดอกแต่ผมเห็นแล้วว่าเดี๋ยวมันใหญ่มันจะไปถึกสายไฟผมสิตัดลงหมด แล้วผมจะเอาต้นปาล์มที่ตัดมาเรียง เป็นแผงกัน นะครับมาฮอดนี้ เป็นแถวจากปูนนะครับ มาฮอดนี้เราผสมดินปีนดินขึ้นมา ผสมขี้งัวไปเนี่ยผมก็จะปลูกพริกหรือปลูกดอกไม้ให้มันสวยแต่ใช่ค่า เคลื่อนกับทางทิศตะวันออกของบ้านนะครับผมปลูกพริก ใต้ต้นไม้แล้วก็โอเคดีติดดีนะครับงาม นะครับคิดว่าจะเฮ็ด สวนเกษตรนะครับแปลงผัก ข้างบ้านในมารอบบ้านนะครับ ซึ่งตามที่ผมเห็นแล้วก็คิดว่ามันสำเร็จนะครับ สำเร็จเป็นตัวอย่างก็คือ พวกนี้หกเดี๋ยวผมตัดหญ้านะครับเห็นป่ะ ตัดขายรอบนึงละ นะครับผักแป้น ตัดขายรอบนึงได้เกือบ200 บาท ตัดเฉพาะตรงนี้นะครับ ตัดจากนี่ ไปหอดนี่นะครับ นี่ตัดขายหนึ่งรอบแล้วกำลังขึ้น คิดว่ามันสำเร็จดีนะครับก็เลย ว่าสิเฮ็ดรอบบ้านนี่ให้มันเป็นสวนผัก เก็บกินเก็บขายได้เลยนะครับ นี่แหละครับ หญ้าพวกนี้นะครับ บ่ต้องห่วงให้มันหกมาเลย ผมสิตัดแล้วผมสิเอามาอัดลงตรงนี้นะครับ อัดลงตรงนี้แล้วก็เสียขี้งัวปกแล้วก็หดน้ำให้มัน เน่านะครับผมสิเฮ็ด หม่องนั้น นะครับให้เป็นแปลงผักคือหม่องนี้นะครับค่อยเบิ่งนะครับ ว่าสิเป็นดังที่เว้าบ่นะครับ สำหรับวันนี้ผมนำเสนอ เรื่องหลักๆก็คือ ฝึกตอนหมักนาว เกือบ2 เดือนว่าสิบ่ติดกะสำเร็จนะครับแต่ว่ากำลังเอาไป ใส่ถุงดำนะครับเพื่อให้มันออกหากก่อนนะครับอันที่2ก็คือ สิเฮ็ดแปลงผักรอบบ้านนะครับฝั่งนั้นสำเร็จแล้วบักพริกอยู่ใต้ต้นกล้วยนะครับทุกต้นเลยบักฮุงบักหยังขึ้นน้ำกันบักเขียบ อันนี้ก็รอเบิ่งนะครับอันนี้ เดี๋ยวผมตัดหญ้าเสียวหญ้าหม่องนี้หม่องสวนวุฒมาลงนี่นะครับ ถัดมาตรงนี้สิเฮ็ดเป็นแปลงผักอีกแปลงหนึ่งนะครับ ไอ้ต่อท่อประปามานี้ไปสุดอยู่นั้นนะครับ วางแผนไว้นะครับ ค่อยเบิ่งสิสำเร็จบ่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ ว่าผมสิเฮ็ดหยังต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อันนี้หนอนกินนะครับ แมงบ้งตัวใหญ่ๆ